สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับผมสนุกกับภาพพิมพ์นะครับ หลังจากที่เราจบกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเกี่ยวกับวรรณสีนะครับวรรณสีอุ่นวรรณสีร้อนนะครับหรือการลงสีเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนเรื่องภาพพิมพ์นะครับภาพพิมพ์จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับภาพพิมพ์จะมีภาพพิมพ์ธรรมชาติและภาพพิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ภาพพิมพ์ โดยที่คนทั่วไปเข้าใจกันเนี่ยภาพพิมพ์คือการประทับรอยแม่พิมพ์ลงบนพื้นกระดาษนะครับเหมือนสมมุติเราเอามือทาสีเราเนี่ยเอามือเราเนี่ยไปทาสีใช่ไหมแล้วก็ประทับลงกระดาษหรือแปะลงกระดาษเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นรอยอันนั้นอ่ะเขาก็เรียกว่าภาพพิมพ์นะครับ มาเดี๋ยวครูจะแบ่งให้ฟังว่าภาพพิมพ์ มี2ประเภทใช่ไหมภาพพิมพ์ธรรมชาติและภาพพิมพ์มนุษย์สร้างขึ้นครูจะแบ่งให้ก่อนว่าภาพพิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นภาพพิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นที่ส่วนมากที่เราจะพบเห็นโดยทั่วไปที่เราจะรู้จักนะครับมันจะมีภาพพิมพ์โลหะภาพพิมพ์แกะไม้ภาพพิมพ์กระดาษนะครับผมแล้วก็ภาพพิมพ์จากดินเหนียวนะครับ แต่เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างจะเป็นภาพพิมพ์แกะไม้เนาะ ภาพพิมพ์แกะไม้หรือถ้าเรียกตามภาษาศิลปะเนี่ยเขาเรียกว่าภาพพิมพ์วูดคัตนะครับคือแบบนี้ มันสะท้อนเนาะไม่เป็นไร อันนี้คือภาพพิมพ์แกะไม้ เราจะเห็นแบบเนี้ยเขาจะมีอุปกรณ์คือ1เขาจะมีแผ่นไม้แล้ว2คือวูดคัตหรือเป็นอุปกรณ์ในการแกะไม้เนี่ยครับคือเขาจะมีความแหลมคมเนาะเพื่อให้เซาะร่องไม้ให้เกิดเป็นภาพได้นะครับ แกะไม้เนี่ย นี่คือผลงานที่เสร็จมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้คือตัวอย่างการแกะไม้นะครับอันนี้คือภาพพิมพ์แกะไม้ ภาพพิมพ์แกะไม้เวลาเราจะลงสีเนี่ยเขาจะใช้ สีเนี่ยถ้าเราแกะเสร็จแล้วเนี่ยเอาสีอ่ะเขาจะมีลูกกลิ้งสีนะครับ ไปทาบนนี้ทาบนนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปลงเครื่องพิมพ์แล้วก็ม้วนใส่กระดาษนะครับผมแล้วสีที่เราทาลงไปเนี่ยมันก็จะติดในกระดาษเพราะนั้น ภาพพิมพ์เนี่ยมันเป็นงานที่ เกิดได้หลายๆ ครั้งหรือทำได้หลายๆ ครั้งนะครับส่วนมากที่ศิลปินเขาทำกันเนี่ยถ้าเขาจะทำผลงานขึ้นมาชิ้นเดียวคือภาพพิมพ์ชิ้นนี้ถ้าเขาแกะไม้เสร็จแล้วพิมพ์เสร็จแล้วเขาก็จะทำลายชิ้นงานทิ้งนะครับเหลือแค่ผลงานที่อยู่ในกระดาษไว้เขาจะไม่เก็บแบบไว้อย่างเงี้ยสมมติเรามีแบบอันนี้อันนึงใช่ไหมเราทาสีแล้วพิมพ์ไปบนกระดาษ สมมติพิมพ์ไป10รูปเราแค่ต้องการแค่10รูปพิมพ์ไป10รูป พอเราได้ครบแล้วเขาก็ทำลายชิ้นงานนี้ทิ้งไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิด การทำงานซ้ำขึ้นมาอีกนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำหายหรืออะไรแล้วมีคนเก็บงานเราไปทำมันสามารถเอามาทำซ้ำได้นะครับ ต่อไปนะครับ ภาพพิมพ์โลหะ หรือภาพพิมพ์แกะเหล็กนะครับผม อันนี้คือมันจะเป็นแผ่นสแตนเลส บางๆนะครับผมคือแผ่นสแตนเลสบางๆแล้วเราเนี่ยใช้อุปกรณ์คือใช้เป็นพวกหัวเหล็กเนี่ยทำให้เกิดความแหลมคมแล้วเราก็ขูดแผ่นเหล็กให้มันเกิดรอยนะครับเกิดรอยเกิดภาพ ที่เราต้องการนะครับผมหลังจากนั้น เราก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนภาพพิมพ์แกะไม้เลยครับนี่ เห็นไหมอันนี้ข้างล่างคือแผ่นเหล็กข้างบนคือแผ่นกระดาษ นะแผ่นเหล็กข้างล่างเนี่ยก็เหมือนภาพพิมพ์แกะไม้คือเราทาสีลงไปบนนี้ทาสีลงไปเอาเข้าอันนี้คือเครื่องพิมพ์เอาเข้าเครื่องพิมพ์ วางเอากระดาษวางข้างบนแล้วเราก็ พิมพ์ภาพออกมามันก็จะได้ภาพนี้คือภาพที่เราต้องการนะครับภาพนี้คือผลงานของเราแต่อันนี้คือวัสดุที่เรานำมาทำเป็นผลงานนะครับ ต่อไปเป็นภาพพิมพ์ธรรมชาตินะครับแม่พิมพ์ธรรมชาติเกิดได้รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือหรือฝ่ามือที่เราชอบทำกันคือเราชอบเอาสีมาทาบนมือเนี่ยเราพิมพ์ลงบนกระดาษมันก็จะเกิดเป็นรูปมือใช่ไหมหรือเอานิ้วโป้ง แปะสีหลายๆสีแปะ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 เรียงกันจะกลายเป็นรูปหนอนก็ได้หรือรูปอะไรก็ได้นะครับ ภาพพิมพ์ธรรมชาติเนาะมันจะมีทั้งมือเนี่ยก็เรียกว่าภาพพิมพ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็มีทั้งนี่เห็นไหมวัสดุจากธรรมชาติเห็นไหมข้าวโพดเขาทาหลายๆสีแล้วเขาก็กลิ้งก็เกิดเป็นงานขึ้นมาใช่ไหมครับต่อไป ภาพพิมพ์ใบไม้อันนี้ทุกคนจะคุ้นชินกันดีและเคยทำกันมาก่อนนะครับผม เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยภาพพิมพ์แต่มันจะยากตรงที่ว่าเราต้องจัดองค์ประกอบให้มันสวยงามนะครับ ดูอันนี้เห็นไหมเหมือนใบไม้ใบเดียวแต่เขาก็ทำให้มันเป็นพุ่มไม้ได้นะครับโดยการเราแต้มสีแต่ละจุดลงไปตรงเนี้ยแล้วเราก็ปริ้นออกมาแล้วเราก็ไปทาบไว้บนกระดาษนะครับผม แค่นั้น นะมี2ประเภทคือภาพพิมพ์แกะไม้และภาพพิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ โดย ส่วนมากแล้วเนี่ยที่เราจะพบเห็นเนี่ยเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็จะใช้แค่ภาพพิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมก็คือใบไม้ใบหญ้าดอกไม้นิ้วมือต่างๆเราก็เอามา พิมพ์ลงบนกระดาษให้เกิดเป็นผลงานใช่ไหมครับผม สำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ อธิบายเกี่ยวกับภาพพิมพ์ให้เราฟังเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เราจะลองทำภาพพิมพ์กันดูนะครับผมสวัสดีครับ